โอเคนะครับก็ กลับเข้ามาอีกแล้วนะครับมาเจอกันที่นะครับทุกผู้ชมครับนะฮะกับเรื่องราวการลงพื้นที่นะครับของหวยกับพวกเราทีมงานสมาคมไพศาลตรงนี้นะฮะกับเรื่องราวที่สรรหาซึ่งตัวเลขมาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับผมลงพื้นที่มาเพื่อสรรหาซึ่งตัวเลข ต้นไหนแม่นต้นไหนนะฮะมีโอกาสที่จะถูกแล้วก็เดินทางกันต่อไปนะฮะวันนี้นะฮะ นะครับเข้าป่ามาล่าหาตัวเลขนะครับกับรายการล่าหาหวยนะครับสรรหาซึ่งตัวเลขมาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทีมงานจะจะได้ลงตัวเลขแล้วก็สรรหาซึ่งตัวเลขมาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้บรรยากาศร้อนๆเช่นเคยนะฮะกับการเดินทางเข้าป่านะฮะเพื่อสรรหาซึ่งตัวเลขวันนี้ทุกผู้ชมครับไม่ธรรมดานะฮะเราเดินทางมาถึงนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะทางฝั่งนะครับอำเภอนะครับหนองพอกที่เป็นเขตป่าใหญ่นะฮะทางนี้นะครับมี พื้นที่ป่าที่รวมสมบูรณ์มีต้นตะเคียนป่าใหญ่เยอะมากมายนะฮะตรงนี้นะครับเพื่อสรรหาซึ่งตัวเลขเอามาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ รายการล่าหาหวยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งทีมงานทำพิธีก่อนเราจะได้ดูตัวเลขไปด้วยกันนะครับ มีลมมานะฮะวันนี้มีลมมานะครับ มีลมมาเป็นช่วงๆนะฮะ อ่าโอเคเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะทุกผู้ชมครับ โอเคนะครับเราจะได้ดูวิธีกรรมที่ นะครับ อธิษฐานดูตัวเลขนะครับต้นตะเคียนใหญ่กลางป่าแบบนี้นะฮะกับพวกเราทีมงานสมาคมพิสารตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอาตัวเลขมาฝาก พี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับกับการหาตัวเลขแบบนะครับไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครนะฮะกับการทำพิธีอย่างจริงจังแบบนี้นะครับไม่มีใครทำเหมือนเรานะครับเป็นรายการแรกที่ทำกันนะครับรายการแรกคือรายการของทีมงานสมาคมพิสารนะครับ เป็นรายการแรกที่ลงพื้นที่ทำพิธีของหวยอย่างจริงจังและทำถูกต้องตามนะฮะขั้นตอนทุกอย่างนะครับ เพื่อสรรหาซึ่งตัวเลขมาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศกันด้วยนะครับผมนะต้องขออนุญาตย้ำนิดนึงครับรายการล่าหาหวยนะฮะตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกๆครั้งกันด้วยนะครับ ลักษณะเหมือนมีเสียงบางสิ่งบางอย่างที่ ร้องมาแต่ไกลๆนะครับ รู้สึกขนลุกอยู่นิดนึงนะ มันอยู่กลางป่าแล้วมันเป็นป่าทึบค่อนข้างที่จะอันตราย นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราเดินทางมาเพื่อสรรหาสิ่งตัวเลข เอาไปฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับเป็นงานของพวกเราที่ต้องทำแบบนี้นะครับจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็ต้องทำนะครับถือว่าเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบของพวกเราทีมงานสมาคมหวยภาคอีสานนะครับ ที่พวกเราต้องทำนะครับเป็นเรื่องราวความเชื่อนะครับเป็นเรื่องราวการสร้างบารมีของพวกเราทีมงานสมาคมหวยภาคอีสานตรงนี้กับผมแอดมินแมนหรืออาจารย์แมนนะฮะเพื่อสรรหาซึ่งตัวเลขมาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับ มีลมมา เฮ้ย มีอยู่ก็มีลมมาอากาศร้อนนะ ฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เนี่ย โอ้โห พอพูดถึงพนักงานบางสิ่งบางอย่างก็เหมือนเขาจะมาเลยนะ เดี๋ยวให้ดูตัวเลขก่อนเถอะนะครับอย่าเพิ่งมาเด้อนะครับให้ทีมงานทำภารกิจเสร็จสิ้นก่อนนะครับ นะครับ เราจะสรรหาซึ่งตัวเลขไปฝากพี่น้องคนไทย ทั่วประเทศนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูตัวเลขกันอีกสักครู่หนึ่งนะครับ มีลมมานะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูตัวเลขกันเดี๋ยวรอลุ้นตัวเลขไปด้วยกันในอีกสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้เดินทางกันมาในป่าลึกนะครับเพื่อที่สรรหาซึ่งตัวเลขไปฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศของพวกเราทีมงานสมาคมพิสารตรงนี้กับผม แอดมินแมนหรืออาจารย์แมนนะฮะเอาตัวเลขมาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับ กับตัวเลขที่มีความแม่นยำนะฮะสอดคล้องกันในหลายที่นะครับ มีโอกาสที่จะมาในงวดนี้จริงๆนะฮะต้องบอกแบบนี้นะครับ ใครอยากได้ตัวไหนอยากปลดหนี้ปลดสินอยากมีโชคมีลาภเข้ามาติดตามด้วยกันนะครับผมนะฮะเข้ามาดูด้วยกันเข้ามาให้กำลังใจด้วยกันตรงนี้นะฮะกับเรื่องราวที่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนนะฮะหนึ่งเดียวของเมืองไทยนะฮะหนึ่งเดียวของโลกหนึ่งเดียวของประเทศเลยนะครับกับการลงพื้นที่ล่าหาหวยแบบจริงจังสรรหาซึ่งตัวเลขแบบจริงจังแบบนี้กับพวกเราทีมงานสมาคมพิสารนะครับกับผมแอดมินแมนหรืออาจารย์แมนดูแลท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันทุกๆครั้งกันไปนะครับ การกลับมาอีกครั้งของอาจารย์แมนนะฮะตัวเลขนะครับส่งผลนะฮะให้ตัวเลขนั้นนะครับเดินทางกันต่อไปนะฮะอย่างมีความแม่นยำนะฮะเพื่อที่สรรหาซึ่งตัวเลขมาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศกันด้วยนะครับขออนุญาตย้ำนิดนึงฮะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเด็กๆดูอยู่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนรับชมเป็นความบันเทิงนะครับรับชมเป็นเรื่องราวเหมือนเหมือนดูละครดูหนังเรื่องนึงนะฮะนะครับเอาตัวเลขไปลุ้นพอประมาณนะครับมีสติในการรับชมนะครับมีสตังค์ในการร่วมลุ้นนะฮะอย่าทุ่มสุดตัวนะครับสิ่งอันนี้ไม่ใช่สิ่งแน่นอนที่เราจะเอาเป็นสาระแก่นสารสำคัญได้เลยนะครับฝากกันไปด้วยในกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นซึ่งตัวเลขในอีกสักครู่หนึ่งนะเตรียมตัวรับชมไปด้วยกันนะครับใครที่เข้ามานะฮะ กับตัวเลขที่มีความแม่นยำระดับสิบจริงๆเลยนะฮะ ใครจะเอาตัวไหนไปร่วมลุ้นนะฮะรอติดตามกันไปตรงนี้นะครับ ตัวเลขจะสวยงามมากแค่ไหนนะฮะอย่าเพิ่งกระพริบตาอย่าเพิ่งไปไหนเด็ดขาดเลยนะฮะ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ทูบทูบขึ้นได้ยังตัวเลขทูบขึ้นได้ยัง ตัวเลขทูบตอนนี้นะครับปรากฏขึ้นมาแล้วแค่แค่ไหนแค่สาม แค่ตัวแรกนะครับตัวเลขปรากฏขึ้นมาครับผมนะฮะ ตัวเลขปรากฏขึ้นมาครับ ตัวเลขปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วก็เราจะลุ้นอีกทีนึงเดี๋ยวผมส่องตัวเลขบริเวณที่เราปะแป้งก่อนนะครับ โอ้โหสองชัดมากเลยฮะ แปดสองครับผมท่านผู้ชมครับเห็นแบบแรกเลยแปดสองเลยฮะแปดสอง ห้าแปดสองหรือเปล่าครับ ห้าแปดสองครับสามตัวครับห้าแปดสอง ห้าแปดสองโผล่ขึ้นมาตะเคียนกลางป่านะครับ ห้าแปดสองนะฮะ ห้าแปดสองโผล่ขึ้นมาแล้วผมมองไปทางซ้ายมือให้เห็นตัวเลขปรากฏขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งสามหกครับ หนึ่งสามหกอยู่ข้างบนนะฮะตรงบริเวณจุดที่ผมถัดออกไปจากบริเวณที่เราเห็นตัวเลขส่วนแรกไปนะฮะหนึ่งสามหกนะครับ อ่าถือว่าปีเอ่อถือว่าช่วงนี้นะฮะตัวเลขชัดเจนมากๆนะฮะ ก็เลยจะเอามาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศกับการร่วมลุ้นตัวเลขที่ ไม่เหมือนใครจริงๆเลยช่วงเวลานี้เนาะนะครับ ใครเห็นตัวไหนอย่าเพิ่งเก็บไว้คนเดียวนะครับเอามาเปรียบเทียบกันก่อนเลยฮะ เก้า เก้าอะไร เก้าอะไรครับเก้าเจ็ดหรือเปล่าครับผม หนึ่งสองกับเก้าเจ็ดครับผม เดี๋ยวนะ เราจะลงไปก่อนตัวไหนชัดค่อยมาค่อยมาวงกันอีกทีนึงว่าตัวไหนชัดที่สุดนะครับ เก้าสองเก้าสองเก้าสอง เอ้ยมันไม่ชัดเท่าไหร่เก้าสองอ่ะ มันไปชัดอีกตัวหนึ่งทางขวามือนะครับ เป็น เป็นสามแปดอ่ะจะชัดกว่า เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าโอเคเห็นแล้วสี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับ โอเคผมได้ตัวเลขชัดแล้วนะครับ ได้ตัวเลขชัดแล้วนะครับสี่เจ็ดห้านะครับ สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าค่อนข้างชัดเจนนะครับเดี๋ยวจะเอามาฝากพี่น้องคนไทยกันเลยทีนี้ช่วงเวลานี้ นะครับ เดี๋ยวนะ นี่เลย จะได้ไม่เสียเที่ยวกันนะใครที่มาจะได้เห็นตัวเลขที่มีความแม่นยำนะครับ กลับไปเสิร์ฟนะฮะเราเอาไปเสิร์ฟถึงที่เลยผ่านหน้าจอใครเข้ามารับชมจะได้เห็นไปด้วยกันตรงนี้นะครับกับรายการที่เสิร์ฟตัวเลขผ่านไลฟ์สดตรงนี้นะครับกับพวกเราทีมงานสมาคมภาคอีสานนะครับ มีลงสองช่องเลยก็คือสมาคมหวยภาคอีสานสมาคมหวยแห่งประเทศไทยนะครับลงไว้ให้เห็นกันจะจากกันไปเลยกับตัวเลขที่มีความแม่นยำระดับสิบฮะ เห็นได้ยังเห็นได้ยังใครยังไม่เห็นมีไหม ใครยังมองไม่ออกมีไหมครับคือมองเราไม่เห็นตัวเลขอะไรเลยมีไหมฮะมีไหม ที่ไม่สามารถมองเห็นนะฮะเราไม่มีภูมิบารมีทางนี้นะฮะมองตัวเลขไม่เห็นเลย ไม่เห็นสักตัวเลยไม่รู้เขาเห็นอะไรกันบ้างแต่ตัวเองไม่เคยเห็นอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะฮะมีไหมครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะฮะอย่าดูคนเดียวนะครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะนะครับให้คนที่เขาเห็นที่เป็นเพื่อนเราได้เขาได้สัมผัสตัวเลขได้นะครับมาช่วยกันดูนะฮะตรงนี้ได้เลยนะครับมาช่วยกันดูนะครับจะได้ช่วยกันเห็นว่าตัวเลขนั้นนะครับมันมีตัวไหนมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนที่เราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตัวเราเองนะฮะจะได้ให้เพื่อนช่วยดูกันด้วยนะครับ ตัวเลขธูปตอนนี้ก็ปรากฏขึ้นแล้วสามตัวนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูในอีกสักครู่หนึ่งท่านผู้ชมจะได้พิจารณากันด่วนๆเลยนะครับ โอเค เห็นไหมเห็นไหม แคปหน้าจอไว้แล้วก็มาดูย้อนหลังก็ได้ไหมได้ไหม ห้าห้าอะไรครับ ห้าเก้า ห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้านะห้าเก้านะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขทูปในอีกสักครู่หนึ่งเพราะเลขทูปขึ้นมาแล้วนะครับ เลขทูปโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เลขทูปขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นนะครับสามโผล่มาแล้วนะฮะสามโผล่มาแล้วนะครับเลขทูปครับ สามหนึ่งนะครับสามหนึ่งนะครับตัวที่สามจะเป็นตัวอะไรครับ ตัวที่สามจะเป็นตัวอะไรครับลุ้นไปด้วยกันครับผม โอเคนะครับ ตัวที่สามเหมือนจะเป็นเลขสองนะครับ โอเคนะครับเป็นลักษณะเป็นสามหนึ่งสามนะฮะ สามหนึ่งสามปรากฏขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นกันเดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขให้นะครับสำหรับคนที่ นะครับมองไม่ออกดูไม่เป็นจะได้เห็นไปด้วยกันตรงนี้เลยนะครับกับตัวเลขที่สวยงามแบบนี้เอามาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับสำหรับงวดนี้กันด้วยนะครับผม ตัวเลขที่ผมวงไว้สีแดงๆคือตัวที่ชัดที่สุดนะครับสำหรับสองตัวแล้วก็สามตัวกันด้วยนะครับเอามาฝากพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับส่วนเลขทูปก็เห็นเป็นสามหนึ่งสามกันด้วยนะครับผม สามหนึ่งสามนะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับ สามหนึ่งสามสวยงามมากๆเอามาฝากในช่วงนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาก็สามารถที่จะร่วมลุ้นไปด้วยกันตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกสักครู่หนึ่งก็จะ สรุปนะครับแล้วก็จบไลฟ์สดเลยนะครับทุกชมจะได้เอาไปพิจารณากันด่วนๆทีเดียวนะครับ สำหรับรายการล่าหาหวยพวกเรานั้นนะฮะต้องย้ำทุกครั้งว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ตัวเลขก็ถือว่าสวยงามนะครับทรงคุณค่านะครับเอามาฝากกันในช่วงเวลานี้กันด้วยนะครับส่วนใครที่จะร่วมสมทบทุนรายการล่าหาหวยกับพวกเราตรงนี้ก็สามารถร่วมมาที่ธนาคารกสิกรไทยได้ที่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปด นะครับ ใครที่จะร่วมนะครับ สมทบทุนรายการล่าหาหวยสามารถร่วมมาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขที่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แปด นะครับหรือจะร่วมสร้างพญาตรงโพธิสัตว์ก็ โอนมาที่ธนาคารกรุงไทยนะครับกรุงไทยเลขที่ หก หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง นะครับกรุงไทย หก หก ศูนย์ สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง นะครับสำหรับกรุงไทยนะฮะร่วมสร้างองค์พญาตรงโพธิสัตว์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับวาจาไหนไม่สุภาพกริยาไหนไม่เหมาะสมต้องขอโทษขออภัยกันด้วยสำหรับวันนี้ทีมงานทุกคนต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ